สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับ บ้านสร้างใหม่นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะทางด้านผู้ขายได้ทำการเปิดจองแล้วนะคะ บ้านกว้างพื้นที่สวยค่ะ เนื้อที่ขนาด 40 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 100 ตารางเมตรนะคะ ราคา 1,380,000 บาทค่ะ ทำเลดีอยู่กลางชุมชน ตัวบ้านนะคะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว มีโรงจอดรถและมีของแถมให้นะคะ คือแถมแอร์ แถมเครื่องทำน้ำอุ่น สนามหญ้า เคาน์เตอร์เก็บของใต้อ่างล้างมือ โรงรถ มิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ เครื่องปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำนะคะ นี่คือรายการของแถมนะคะ และยังโอนฟรี จดจำนองฟรี ไม่ต้องวางดาวด้วยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาหวาน ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะทุกท่าน เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะคะ สามารถเข้าทางบ้านหนองใสได้ด้วย ห่างจากปากทางบ้านหนองใส 4 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากบิ๊กซีสันตพล 6 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้เซเว่น 1 กิโลเมตรค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนะคะ และนัดชมได้นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือแอดไลน์ตาม ID ไลน์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อผู้ขายบ้านแปลงนี้ค่ะ ในวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์สติกเกอร์ ไว้ทักทาย JK โนก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ